อ่าเนี่ยนะกลุ่มที่สองส่วนกลุ่มที่สามคือพวกเหล็กพิเศษเหล็กสปริงเอาไปทำบ่าวาล์วทนความร้อนสูงมีความเป็นสปริงเอาไปทำโช้คในเหล็กกลุ่มที่สามอ่ะแยกออกเป็นสามกลุ่มแบบนี้ไอ้เหล็กสามกลุ่มแบบเนี้ยมันชุบแข็งได้ อ่ะโดยหลักการแล้วพอมันชุบแข็งได้ก็แล้วแต่สายนี้เอาไปทำอะไรสายนี้ไปทำอะไรสายนี้ไปทำอะไรสุดท้ายมันจะมากองอยู่ที่มีดเพราะอะไรก็ทำมีดได้ขอให้มันชุบแข็งได้เขาก็เอามาทำมีดกันทั้งนั้นแหละเพราะมีดมันเป็นเทคโนโลยีที่ต่ำที่สุดมันจะเกิดจากเทคโนโลยีที่สูง ใช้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 เอามาทำมีด นึกภาพออกไหมเทคโนโลยีต่ำเอาไปทำเทคโนโลยีสูงไม่ได้แต่เทคโนโลยีสูงเอาไปทำเทคโนโลยีต่ำได้ แม้กระทั่งแหนบเก่าอ้าวแหนบสปริงแหนบโช้ค พังและหรือจากของเก่ามาแล้วทำอะไร ก็ทำมีด <laughs> เอ้าตลับลูกปืนเก่าๆลูกปืนแตกแล้วเอาไปหลอมใหม่ทำอะไรทำมีด เอ้าบ่าวาล์วเก่าเฮ้ยเหล็กบ่าวาล์วมันพังแล้วบ่าวาล์วเสียแล้วเอามาทำอะไรก็หลอมแล้วก็มาทำมีด มันเลยมีที่มาหลายๆทางไงมากองลงที่มีด คนก็เลยสงสัยว่าแต่ละอย่างมันต่างกันยังไงวะมันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกโยมมันต่างกันที่ว่าโยมได้สิ่งนั้นมาจากสิ่งใดเช่นเนี่ยมาตั้งกับรุ่นพ่อแล้วนะรุ่นพ่อทำอะไรอ๋อรุ่นพ่อทำอู่รถอ่าถ้าอู่รถคุณก็ต้องมีแหนบถูกป่ะมีโช้คมีสปริง ลักหลังอู่รถพ่อทำอะไรอ่ะอ๋อทำโรงตีเหล็กอ่ะพอกันเลยพ่อกับพ่อตาพ่อทำโรงซ่อมรถพ่อตาทำมีดก็ส่ง supply ให้พ่อตาทำเหล็กมาขาย <laughs> ให้ใครไปขายอ่ะก็ให้แม่ยายเอามีดไปขาย ตามตลาดอ่ะมันก็มีที่มาของมันอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากอย่างนี้ทีนี้ไอ้ตระกูล M มันคืออะไร